แดงคนก็แดงรถก็แดง
ฝน ขับรถจักรเป็นอยู่บ่
เป็ด
ยกล้อให้เบิ่งเนี่ย ไป ยิ้มไหม
น้องดำ
จุดกองลุม
หมุนหันข้างยุบและหันหน้าทางหน่อยนึง ชี้ชี้หมุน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  หมุนหมุน
กลายเป็นคนง้อยแล้ว
มา
เตยเลยเตยเลยไม่ได้เตยเลย
เอาให้น้องคนน้องแสงกินด้วยนะ
เสื้อดำ วางนั้นจะไปอยู่ใส่มาวางนั้น
เอาให้พ่อให้อะไร
อือหือมาแล้วตอนนี้ก็
มาทำไมหน้าแดงอย่างนั้นอ่ะร้อนหรอ
มาบ้านน้องลิน
วันนี้พี่ซื้อบักโมมากะจะมากินกับน้องลิน
โอ้นั่นบักแตงโม
น้องลินเคยกินบ่อยขวดนั้นน่ะ เนี่ยพี่ซื้อมานี่เคยกินบ่นี่ เออ
นี่เบอร์หนึ่งกับน้องดินตอนนี้
ใช่นี่ไงเบอร์หนึ่ง น้องบุตรสบายดี
อ่าคืองามแถมมือนี่
น้องบุตรพี่เอกเขาซื้อ
จากการหาวันกับน้องดินก่อน
เอานี่
มาฝาก ไม่ไม่ใช่ซื้อมาฝากซื้อมามา
ซื้อน้ำเย็นๆมาก่อน
เขาเรียกอะไรนะ
แล้วระบอกมัน
ยัง
มาส่งสวย
อันนี้
กินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ให้ ชาวฝนชาวลิน ชาวแสง
สามสาวสามพี่น้อง
อ่ะสามพี่น้องนี่
ต้อนรับ นี่มีมักโมมาฝาก
เออ
ขอบใจเด้อ
เอออ่ะ
ดูเรายิ้มแบบหวานกว่าโมแล้วป่านนี้
อายายิ้มหวานกว่าหมากโม
ยิ้มหวานกว่าหมากโมแล้วนี่
พี่รู้ว่าบ้านน้องไม่มีน้ำก้อนพี่พี่แบกน้ำก้อนจากมหาไซมาเลยนะ
น้องบุญ
ไม่มีสักน้ำเลย
ได้แล้วบ่มัน
มีแต่เบียร์
ยัง
โอ้ยังอีกอยู่
ยังบ่เลี้ยววะ
ก็ได้อยากกินเบียร์
ตายมันยังบ่แล้วบัดนี้
เห็นเจ้าก็เมาแล้วป้า
บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้
บ่
ฮ้อน ฮ้อนบ่หรือจังไดเนาะหยุด
หนาว
โอ้หนาว
โอ้โห
คนไปไหนอยู่บนเรือเหรอ
เอานี่สิทุกแล้วเฮานี่
เพื่อนผม
ไผเนี่ยอยู่เทงเนี่ย
สองคน
ไผ
ดำคน
ดำฝน
อู้สาวดำบ่เคยเห็นตัวจริงสักที มื้อนี้แหละ
จะสมคำล่ำลือที่ว่าไว้
แมน
หรือเปล่า
ส่วนน้องใหม่นี่นะฮะยังอยู่โน่น
เออป้าเอาน้ำก้อนมาใส่แก้วไอ้ใส่จอกแล้วก็เปิดเลย
ก็ยังเป็น เป็นเพื่อนกันคุยกัน
น้องดินก็ทำฮะวันนี้โอ้ปั๊บ ไอ้มามาเดี๋ยวพี่สอนให้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องห่วงครั้งที่แล้วโซจูพี่ก็คนสอนโซจู
ใหม่จะไปใส่ เทิงเฮือนบ่โอเค
ตาเปิดเลย
เออมา นี่นี่นี่เดี๋ยวไอ้ก้าวโชว์เอาตาเปิดให้ดู
น้องใหม่ขึ้นเฮือนเด้อทุกคน
เออ
ตาหนีบงัดเลย
เออไม่รู้ตาบอดหรือว่าน้องลิน
นิ้วเดียวแก๊กเลยบ่
ตา น้องไม่ลินเลยเห็นไหมไอ้ก้าว
นี่มาลิน
นี่อ่ะให้น้องลิน
อ
อ๋อ
ลิน
่า
เออ
อ่าน้ำผลไม้ให้น้อง
เออน้ำก้อน
อันนี้
นะครับ
ต้องก้อน
น้ำผลไม้เด้อ
น้ำก้อนต้องก้อนเดียวมันถึงจะแซบแต่ถ้าใส่ก้อนขึ้นนี่แซบเกินไป
อือฮึ
น้ำผลไม้น้ำ
อืมนี่จะแซ่บ
มาให้ใครก่อนนี่ เจ้า
นี
ปกติพี่ไม่กินนะน้ำผลไม้อ่ะ
่
มันนี้ต้องกิน
ก็พอเจ้าลินให้เลยเลยต้องลินนะเออก็เลยต้องอืม
ก็น้องลินให้ไงเออ
ไออยากชิมน้องลินลินให้
ไม่ได้ไปบ้านหรอกเนี่ย
ดูเจ้า
บ้านแล้วเมื่อเช้านี่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้มุมนี้มืดจังเลยเรา
เอาเจ้าเลยจอกอาชนก่อน ตำจอกตำจอก อืมอ่ะมา
อือหือ
อ่ะลองอ่ะ สวัสดีน้องลินบ้านหนองประมันวันนี้ ได้ชนแก้วกันแล้ว
มืดเนาะ แสงมาทางนี้เออ
เป็นไงมั่งวางจอกเลยเหรอ
จอกจอกที่สาม
เดี๋ยวให้คนอื่นได้
มาใจขอบใจเด้อนี่
นะ ให้คนอื่นแล้วพี่มีจอกพี่แล้ว
น้องริน มันเป็นน้ำผลไม้น้ำกีวีสตรอเบอรี่เด้อน้อง
ชอบแอปเปิ้ล
แอปเปิลไม่เท่าไหร่
เอาเหรอ
มาเดี๋ยว เนี่ย
เอาเปิดเลย
เดี๋ยวจะเปิดให้อีกวิธีหนึ่ง
อ่าอ่าเปิดอีกพี่
โอเค
อีกวิธีหนึ่งนะ
น้องลินไม่น่าสนใจทางนี้น่าสนใจกว่า
จิ๊บ ใจ
ไอ้ก้าวมึงหันตูดให้
อันนี้ น้องฝนเด้อ
ก็ต้องฝน
น้องฝน
เนาะ กับรถจักร
กินน้ำผลไม้ ป้าเสื้อก็แดงคนก็แดงรถก็แดง
ฝน ขับรถจักรเป็นอยู่บ่
เป็ดนะ
ยกล้อให้เบิ่งเนี่ย
บุดเอามีดลงมาปาดในหมูน
ติ๊ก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 
หาแนบใส่
น้องฝนจะยกล้อให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
เอาสักกล่อง
สับโดดสับโดด
อันนี้ไม่
เอา
น้ำก้อนคือมันเป็นน้ำก้อนเองเนาะ
น้องดำนี่คนแบกน้อง
อันนี้แหละ
สุดยอดปะล่ะวันเจ้าวันเจ้าเรือนเออเรือนเจ้าไม่มีน้ำก้อนพี่แบกน้ำ
เรือ
น้องดำคน
ก้อนมาเลย บ้า
โอ้
เป็นเอ้ยดีป่ะ
จะพูดใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ย
อืมเอ้ยน้องดี
ขอด้วยขอด้วย
ทำจอก
เฮ้ย
นี่ มี
เขียนแต่ในเฟซ
เจ้าหมูกินด้วยกัน
ฮะ
ตัวปลา
เออผู้ใดได้นี่
เจ้านี่เป็นงานบ้านเรือนทุก
ใหญ่
บ่
อย่างจริงนะลินนะ
เคลื่อนไปอย่างนี้
เวลาพี่มาทุกครั้งนี่คือเจ้านี่
ไปอีก
บ่ไปซ่อนเราบ่
บทบาทเจ้านี่คือชัดเจนเลยนะคือ
อืม
มุกไปดิอืม
คือไม่ไม่เอา
เตยเลยเตยเลยไม่ได้เตยเลย
เอาให้น้องน้องแสงกินด้วยนะ
เสื้อดำ วางนั้นจะไปอยู่ใส่มาวางนั้น
เอาให้พ่อให้อะไร
อยู่สวน
กินด้วย
บ่ เมื่อนี้บ่ได้เฮ็ดสวนบ่
วันนี้เบิดตะแรงยังบ่ไป
ตอนแรกพุ่น
บททำไม
อืม ย้อนแสง
งามจังวันนี้ แตงโม ไหมไหม มาลงขึ้นนั่ง มาเร็วเจ้ายืนเขินพี่เขินแทนเลย
น้องดินนอกจาก
เราจะถ่ายเป็นหลักฐานแล้ว
โมเก่ง
กินข้าวด้วยกันมา บุตรพี่ซื้อปลามากินด้วยกัน
บุตรจะใช่
มองหน้าฮะมองหน้าไอ้ก้าวแล้วเรียกบุตร
ตกใจเพียงนี้ผีหลอก
แหม
<laughs> เซลฟี่เป็นหลักฐานว่าเราได้เจอกันแล้ว เจ้ายังมาตัวว่าบ่ฮู้จักข่อยบ่ได้ในบาดนี้
ปีเตอร์ไปไหนแล้วเนี่ยปีเตอร์ไปไหนแล้ว
<laughs>
อ๋ออยู่มาถึงขึ้นเรือไปแล้ว
ไม้มันไม่เป็นน้ำมัน
ตอนนี้เป็นการรวมกลุ่มของ แก๊งนางฟ้า
นางฟ้าหนองประมัน
โอ้
นี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่แก๊งนางฟ้า
สาวเสื้อแดงมาแล้ว
อู้
กินน้ำกัน
เอาถือกระโตกมาอย่างงาม
ไหม
โอ้โห เราต้องมี กูไก่เราต้องมีรูปแบบเขานั่งด้วยกันแล้วแบบถ่ายรูปอะ
อืมคือไม่
รวม รวมผู้สาว
กะแบบไปซื้อกินด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อ
รวมกลุ่มแบบ คนงามอะ โอ้โหทุกคน
ปิ้งปลาหอบมาจากโนนสะอาดหลักหก
นี่คือ ตัวท็อปของหมู่บ้านแล้วนะครับเนี่ย
อืม ระวังน้ำมันย้อยนะน้ำมันย้อย
ของมหาไซเลยแหละของคำม่วนด้วย
ไอ้ก้าวไอ้ก้าวขับรถตกหลุมสองเทือก
มีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ
ทะลุเลย
น้องๆ
ปลาลงน้ำไปตัวหนึ่งแล้ว
อัธยาศัยดีด้วย วันนี้พวกเราก็ซื้อผลไม้ผลไม้นะครับ น้ำผลไม้
ปล่อยปลา
ซื้อปลา มานั่ง เล่นกับน้องๆนะครับ
เลยทานกันสนุกสนาน
วันหลังให้น้องๆหวานแหเอาปลาให้กิน
อืม
ไม่ตอนแรกอะเราตั้งใจว่าจะเอาปลาเนี่ยเสียบไม้เนี่ยเอาไม้ออกแล้วไปโยนในบึงไว้ก่อนแล้วลงไปหากัน
ให้น้องงมใช่ไหมแล้วเป็นปลาปิ้งมาเลยเนาะ
แต่พอดีว่าไม่ทันก็หยิบออกก่อน
อ๋อ
งมแล้วปิ้งมาเลยบ่
ปิ้งมาเลย งมแล้วปิ้งมาเลย ในนี้มีแต่ผู้สาวโสดด้วยครับนี่
เหมือนแบบนี้นะ
โบ๊ทโบ๊ทเอ้ยไอ้ขอนำก้อนแน่
บ่ปากบ่เว้าเลยเนาะบุญเนาะ หน้าตาอิ่มเอิบมีความสุขบ่มันเดี๋ยวนี้นะ บ่มีบ่ มีคือเก่าวะ
น้ำแจ่วมันอยู่ในถุง
มีความสุข
เออเออ
มีความสุขตลอดเวลา บางทีก็นั่งยิ้มคนเดียว
นั่นบ่แม่นแล้วอันนั้น น้องใหม่ น้องใหม่อยู่ข้างน้องดำ คนชื่อดำแต่คือขาวจั๊วะแต่ว่า
ใครถ่ายคลิปก็ถ่ายไปนะผมขอ อยู่เป็นกำลังใจให้น้องๆพอแล้ว
เออเยอะจัดไป
แหมบุญยิ้มใหญ่เลย
น้องฝนแบกติบข้าวยักษ์มา กินให้เบิดเด้อน้องฝนบอก กินให้เบิดติบ
อ่าเมื่อวิ่งปลาผักแจ่วอะไรพร้อมแล้วทุกคนชวนปีเตอร์กันได้แล้ว <laughs> ประธานพิธี
เปิดงานบ่
เปิดงาน
ปีเตอร์เขาไปใส่แล้วปีเตอร์
เอออยู่นู่นน่ะ ปีเตอร์เขาอยู่ห้องรับรองพิเศษอยู่พอถึงพิธีเขาเขาเออแล้วเขาถึงจะลงออกมา
ห้องวี ไอ พี room เหรอ อ๋อ
เออปีเตอร์ นี่ทำ
<laughs> น้องบุตรกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ตอนนี้ เห็นถือไอ้ตุ๊บน้ำมันเครื่องนึกว่าสิไปทางไหน <laughs> นึกว่าสิไปสวนวะ
อะอะไรหลุดหรือเปล่านะ
ยังไม่ได้เมียนเนาะ
โอ้ยบอกเป็นอย่างครับ
นี่แหละธรรมชาตินี่แหละ
บ้านผมบ้านผมสกปรกกว่านี้ครับ
ชิวๆดี
แต่จริงๆอ่ะเดือนสกปรกไม่เท่าไหร่ครับใจสกปรกกว่าผมเนี่ย
อันนี้เชื่ออยู่
เป็นมุกนะทุกคนอย่าคอมเมนต์ด่าผม
ด่าได้นะ
แซวกันนะแซวด่าได้แต่อย่าแรง เพราะถ้าแรงปุ๊บผมบล็อก
ผมเป็นคนรับความจริงไม่ได้ใช่ไหม
ผมทนรับความจริงไม่ได้ พอดีว่ามันออกมาข้างนอกมันต้องดึงเข้าไปข้างในเออ
บ่ได้ยับเข้ามาอีก
เราจะหยับกันไหมได้อยู่นะ เราเราแค่ลุกแล้วก็ดึงของมันต้องเอาออกก็ได้นะ พี่เอก
ว่า
มาเดี๋ยวพี่ถืออันนี้
เนาะ
ไอ้แก้วแก้วเอาสโมบี้ออกก่อน
เอาเคลียร์พื้นที่ปะ
เขาจะดึงเสือดึงขาด
โอเค จัดแจงพื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อนทุกคน
โอเค
อันนี้ก็คือนับมามันคุ้งไม่ใช่ ยังเข้าในอีก
ดึงได้เลย
เออเออ
แต่พุ่นยัง
ไอเอกไอเอกดึงหน่อยเอก
เจ้าเจ้า
เอกดึงหน่อยนิดนึงครับ
เออเด้ออึบ อึบ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอ่าแล้วดึงไปทางนู้นหน่อยอ่า
อึบอึบเอ อ โอ้โห
ลงโต
ดึงลงมาอีกอ่ะ
ดึงไป
ย่าดอกทางนี้ต้องดึงมากก็ได้
อ่าได้ได้แล้วได้แล้ว
เออเออ ได้แล้วปะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดึงไปพอดีแล้ว
โอเค อือหือโอ้
ก็อันนี้เรา
เออบริญญา
สบายดีเนาะ
ดึงออกพอดี
เตรียมกินข้าวก่อน
เลยกินแล้วบ่ กินแล้วบ่ เออเนาะกินแล้วกินข้าวไหมกินแล้วบ่
กัดกัด
กินแล้ว
โอ้เอาเลยเอาเลยเจ้าขึ้นเลย
ไอ้สมัครไอ้บ่ค่อยได้นั่งปานใด เจ้าขึ้นแล้วไอ้ก็ขึ้นดอก
กัดบักโมให้เบิ่งเนี่ยนะคือสิหวานจ้อยๆ
เอาเอาบักโมมาตั้งฝั่งนี้ดิ เอาเอาบักโมมามามาตั้งนี่มาเอายกยกบักโมมานี่มาเออ
กันไม่
อ่าน้องจะได้นั่งกัน
เบิ่งสาวๆกัดบักโมเราสิกัดแนวใด
เออ เนี่ยน้องใหม่ได้เข้ามาอีก
รับ
เออได้เข้ามาอีกอ่ะเอาเลย
ตอนเฮียนนี่แต่ละคนนี่เฮียนโรงเรียนเดียวกันหมดบ่นี่หรือจังใดนี่
เฮียนห้องเดียว
เบิดสี่คนห้าคนนี่นะ
บอสสี่คนในเฮียนห้องเดียว
อ๋อ
โรงเรียนแม่บุตร ทีมงานแม่บุตร
กินได้ไหมข้าว กินได้ไหม
เจ้า
กินไหมครับ
ไม้เพื่อน
ไปกินข้าวไป
กินบักโมปะ
เอากินเจนไหม กินบ่แกงหน่อไม้
กินแล้วเมื่อกี้นี่กินเฮือนน้องใหม่แล้วแกงหน่อไม้แต่เจ้าก็ไปหาบ่ ใครไปหา
ไปพ่อพิเศษ
อ๋อมื้อเช้านี่นะ
จืด
ไม่ได้ไปก้านกบบ่เจ้า
แตงโมจืดมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
น้องหวานแล้ว
ไอ้ แตงโมจืดเพราะว่าน้องๆหวานแล้วนี่ พูดไปได้
เบียร์ยังหวาน
พอคุณเอ้ย
เอาบดำ บึด
แม่ครัวลิน
น้องไม่กล้ากินเลยยกกล้องเอากล้องลงก่อน พี่ไม่หายแล้วพี่แค่เห็นน้องพี่ก็มีความสุขแล้วพอ
ไอ้ วุฒแซ่บบ่วุฒ
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายน้องตอนเดินคันนา
โอเคแจกจ่ายน้องก่อน กินนะครับทุกคนมากินข้าวก่อนก่อนเด้อ
ปลาเรามากิน
อันนี้ มีคนยินให้กินเบิดแล้วเนาะ ไหมไหมก็เคยยินให้เรากินอยู่บ่ ยังยังไหม ยังนั่งดีเทื่อหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนคิว
ดีทั้งไหนดำ
ด
อ่ะตายห่ากูลืมอีกแล้ว น้องดำเนาะ
คอยมาเย็นตลอด
เจ้ายินตลอดกระแซบอยู่แล้วจะฮู้ว่าคนอื่นสิแซบซ้ำเจ้ายินอยู่บ่นะ
สมกับซื้ออะไรนะ
น้องลินเนาะผู้ใดตั้งชื่อเจ้านี่คือถูกใจขนาดแท้
กินได้ไหม กินแม่นี่
ซื้อใหม่ถูกเจ้ากิน
น้องลิน ซื้อมาฝากแต่เจ้า
น้ำเอาอีกบ่โม
แต่หมอกโมดีนะหวานเนาะ
เอาบ่ไหม เก็บให้เจ้า
มาอีกแล้วหนึ่งคน
ยังยังเสียดายลำ
สวัสดี
เอ้าสวัสดี
ทันละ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 
เจอกันอยู่หน้าฮ้านมื้อนั้นเนาะ
ไปเต้นยังมาเชียงใหม่วะ
อันนี้อยู่หน้าฮ้านน่ะนะเปิดไปก็ไปหน้ามื้อน่ะ วุดว่ะ
ไปมหาเชียงใหม่ไปวันเด็ก
โอ้บ่ไม่เจอเพิ่นสองคน
โม
ค่อยเป็นหัวหน้า
หัวหน้านางฟ้า
น้องบุตรเป็นแกนนำหมดทุกเรื่องเลยเนาะบุตรเนาะ
ต้นเตอไปอาหารสอง
กลุ่มแม่บุตร
บุตรเป็นแกนนำทุกเรื่อง
สองอัน
ทีมแม่บุตร
ที่ออกนอกก็ได้
เวล welcome ก่อนเลยหนึ่งชิ้น
นั่งยองเดียว
ไม่
มีคนอันนี้ออกสิ
ไม่
เอ้ยแตงโมไม่น่าหวานแล้วครับชิ้นนี้
เป็นเราจริงๆมาแตงโม
อืม
ฮอนดิ
สวัสดีเราก็ยังก้มก้มหน้าหน้าก้มหน้าก้มตาอยู่ ยังอายคือเก่า
งามอยู่โอ้เจ้าของงามกูหมูในโทรศัพท์ฮะ
ในในในคลิปของพี่นะไม่มีใครงามเกินเจ้าแล้วฝน
บุย วะมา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 
จอกแม่มาครบบ่เรา
ตามตามตามครบทุกคนละ ตำจอกครับสาวสาว
จอกใหญ่ก็ จอกใหญ่ก็
ดูดูคนดูคนก่อนดู
ตำตำ
จอกจอกใหญ่เนาะ
ตัวก่อน
นางเผาป่า
น้ำมักสตรอเบอรี่เด้อ
ย่างปลาสองตัว
ดินต้องเปิดงานทุกอย่างแหละเขาเขาเป็นแม่งาน
แกไปมัน
นับถือ
เป็นยังไง
เป็นแล้ววะ
อยากได้ไหม
สีเหลือง
เฮ้ยไม่ให้ยังเลย
อ๋อแกะสวยซะด้วย
เต็มหน้าไม่ได้นะ
พี่กูไก่ไม่น่าดูเลย
ติดติดติด
ของน้องเขาสวยมาก
กินแล้วแม่บุตรแล้วไปจ้า
กินเนี่ย
นี่เด้
มีแต่คนบกกินเว้ย
บ่มีไปกิน
บ่มีใครกิน
มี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 เดี๋ยวไอ้ก้าวเปิดเองหอมาเหอะ
เวน
เดี๋ยวไอ้ก้าวสอนตักบอลทีละคน
ไอ้
โอ้โห
น้องบอกหาที่ออก
น้องสิอยากกินปลาตลอดชีวิต
กินได้ไหม
อืม
เอียง
งามเนาะ
ปวดต้องเมา
เอาไลก้าถ่ายบ้าง
อ่ะแม่ไอ้ท่ารุ่นอยู่นี่ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่
ตัวถ่ายบ่กล้ากิน
เจ้าไม่ต้องกินเจ้าห่อมาเลยเจ้าห่อมาเลยป้อนพี่เอกให้พี่เอกกิน
อ้ยาเอาดิดราม่ากำลังมาอยู่งานเข้าตรงนี้
ให้ให้มันเสียไปช่องช่องไป
พอ
ตักอัดไปหัว
ลุ้นลุ้นน้ำลาย
เบิ่งดูจากโทรศัพท์วะอัดคนเดียวเอาเจ้าได้กิน
นะไอ้มือบ่มีมือแล้วบัดนี้
กลายเป็นคนง้อยแล้ว
มา
อืม อืม น้ำหมดไม่เป็นไรแต่น้ำก้อนยังหมดเด้อ
ทั้งอัดทั้งหัว
ทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องฝนก็จะหนีจากพวกเราไปแล้วอู้หิ้วกระเป๋าไปไหนไม่รู้
นี่น้ำทากันเลย
โธ่บ่น่าทิ้งพี่ปายเลย น้องฝน
ดีนะเป็นพี่แล้วแบบไปส่งน้องไปแล้ว
น้องฝน bye bye เดินทางปลอดภัยเด้อ
หาใส่ไม้บ่ใส่ไม้ได้
โอเค ไปพ่อเดียวอยู่หันเด้อ
โอเคเจ้าเลี้ยวเป็ดไทยคนเด้อ
เอ้ยเรื่องเงินบ่เป็นประเด็น
ไปบอกว่าเปิดไฟรอก็ไม่ก่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้
เนี่ยคลิปล้านวิว
ยช็อตเด็ด
คลิปล้านวิว
แหมลิ้นตะวัดเลยนะพระคุณ สุดยอด งัวกินบางงิ้วยกขาขึ้นกินเลยเด้อทุกคน สุดยอด โอ้ ของเท่ของเท่
อือหือ วัวเป็นพระเอกตอนนี้
กิน กินอิ่มแล้วทุกคน กินอิ่มแล้ว
ตื้อตื้อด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 ื้อ
เบิ่ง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 มันปีนต้นไม้เพียกงัวปีนต้นไม้
ถ้าได้แล้วช็อตเด็ดมากิน
อื
เบิ่งมันยกขานะ
ม อืม
เกินกล้องได้มันก็ได้
หนีแล้วบ่กินแล้วบัดนี้เฮ้ยมันสิไปทางใหม่
มันเขินกล้อง
ผู้ใดสอนเจ้าบรินว่างัวเจ้านี่
บ่แม่น
<laughs> คือเฮ็ดเป็น
อย่างกับวิดีโอสารคดีอะต้องนั่งเฝ้า เอาแล้วเอาแล้ว หาลายก่อนหาลาย
เจ้าดี ตื่นแล้วบ่ พี่สาวสาวดีสาวดำไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดีเป็นสาวขับรถไถไปเที่ยวผับตำนานเป็นตำนาน <laughs> ขับรถไถไปเที่ยวผับ มีแต่ตำนานนี่น้องลินนี่น้องไม้มีไอเฮดแอคชั่นดูสวยๆแบบแบบนางแบบดู action
เอ้ยบ่เป็น
หมุนหมุนหันข้างยุบแล้วหันหน้าทางหน่อยนึงชี้ชี้หมุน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  <laughs> สอนสอนบุตรเลยดีเอ้ยเบิ่งไก่ยางน้ำก้นแล้วหัน
โอ้ยเข้ามาตั้งหลายเทื่อบ่เห็นจักเทื่อหาแต่เห็น
พี่ได้แผลเยอะมาก
ไปหาอยู่เนาะบ่อยู่เฮือนแต่ละเทื่อ
ไปเวียกสิเฮ็ดอยู่ไสเวียง
ลายแผลเลยพี่ ไข่มดแดงเป็นเหตุสังเกตได้
อยู่ไส นอนนอนนอนอยู่สวนบ่
บ่
มาแต่ละเทื่อบ่เห็นจักเทื่อเนาะเห็นมาเห็นอยู่มือแรกเทื่อแรกเคยมา
ไปสองเทื่อแล้วก็เจอเทื่อที่สาม
เห็นสองเทื่อที่เรือเป็นสิบเทื่อบ่เจอจักเทื่อเลย
จุดกองลุม
ความรู้สึก
โอ้โหนี่นวัตกรรมใหม่ครับรถครับ
กองลุม
โอ้โหติดแบบนี้เลยเนาะ เออ
หัว
ไปแยกย้ายน้องๆกลับบ้าน
เอ่อ present หน่อยฮะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ก็นั่งทาเล่นวิวบรรยากาศคักแฮงไปยิ้มไหม
น้องดำบ๊ายบายจ้ะ
อื
<laughs> มี
ม
มีอะไรติดคอด้วย
งามว่ะ
เฮ็ดแบบจุ๊บแบบจุ๊บส่งเลย
จุดไหนนะ
เออแบบนี้แหละถูกต้อง
เดินทางปลอดภัยข้าวอยู่นะ
นี่น้องก็บอกว่านึ่งกินเองบ๊ายบาย
แต่ปกติบ่ค่อยได้กินข้าว
บ๊ายบายเด้อ